แน็ก ฉันให้เวลาคุณ4 วินาทีนะฉันจะแต่งงานกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ตอบอ่ะฉันจะถือว่าคุณตกลงนะ1 2
10
นี่จะแต่งงานกับฉันจริงๆใช่ไหม ไม่กลับคำแล้วนะ
ไม่หรอกครับ
ถ้าลูกตัดสินใจแต่งงานกับเขา งั้นแม่ขอสินสอด1 ล้านบาทนะ คงไม่มากเกินไปหรอกมั้ง
แม่คะเขาเป็นแค่พนักงานล้างรถคนหนึ่งอ่ะจะเอาเงิน1 ล้านบาทมาจากไหน นี่แม่จะให้หนูแต่งงานหรือจะขายหนูกินกันแน่คะแม่ แน็ก ไม่ทำซี่โครงตุ๋นสมุนไพรมาให้อ่ะลองชิมดิ
คุณจะทำให้ผมทำไมอ่ะ ที่เนี่ยเขาก็มีข้าวเที่ยงให้
ไม่แค่อยากให้แน็กกินของดีๆอ่ะ เออ ไม่ซื้อเสื้อใหม่ให้แน็กด้วยนะ น่าจะเหมาะกับแน็กอ่ะ
คุณจะซื้อให้ผมทำไม ทุกวันเนี้ยผมใส่แค่ชุดบริษัทก็ได้แล้ว ไม่ได้ไปไหนซะหน่อย เออแล้วก็อีกอย่างอ่ะ ผมบอกให้คุณประหยัดเงินไง อย่าเอาเงินมาฟุ่มเฟือยกับผมเลย แต่ถ้าคุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณก็ซื้อได้เลยนะ
กินให้หมดด้วยนะ แน็ก ที่คอเป็นรอยอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดี ตอนเย็นแมลงมันกัดอ่ะ ผมก็เลยเกามันเลยเป็นรอยมั้ง
ไม่ใช่มั้งแน็ก มันเหมือนรอยเล็บเลยอ่ะ
เมย วันๆเอาแต่จับผิดผมแบบเนี้ยมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา เหนื่อยก็เหนื่อย จะนอนแล้ว ที่รักผมไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวนะ จะรีบไปไหนอ่ะกับข้าวเสร็จแล้วนะ
ไม่ทันแล้วผมต้องรีบไปทำงานแล้ววันเนี้ยไปก่อนนะ
นี่เขาจะแต่งงานกันละยังทำตัวลับๆล่อๆอีก
ระบายอารมณ์ไหมครับตบหน้าครั้งละ100 บาทครับ ครับ100 บาทครับ
ไม่ให้เว้ย
เอ้าพี่ตบผมแล้ว พี่เปิดหมวกผมทำไมอะครับ
ก็ฉันเห็นหน้าแกแล้วฉันไม่พอใจอ่ะ
จ่ายเงินมาเลยครับพี่
จ่ายเว้ย
หยุดนะหยุด หยุดรังแกเขาได้แล้ว พวกเราไม่ทำงานนี่แล้ว เงินก็ไม่เอาแล้วด้วย
เฮ้ย นี่คุณมาทำไมอ่ะ ผมไม่ได้เป็นไรซะหน่อย
เมย์ขอโทษ ต่อไป เมย์จะใช้เงินอย่างประหยัด จะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้ว เมย์สัญญานะเมย์จะเป็นเมียที่ดี
ทำแบบนั้นมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะ คุณเป็นของผม ไม่ว่าผมจะต้องทำวิธีไหนอ่ะ ผมต้องหาเงินมาขอคุณแต่งงานให้ได้
ฉันแค่ต้องการอยู่กับคุณนะ เรื่องสินสอดอะไรนั่นนะก็ช่างมันเถอะ แต่ แม่
ทำแบบนั้นอ่ะ ผมก็ดูเป็นคนที่มันไร้ประโยชน์อะดิ เป็นไอ้ที่ไม่มีน้ำยาสำหรับแม่คุณอย่างนั้นเหรอ ผมขอโทษนะ ผมขออยู่คนเดียวสักพักเถอะ
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
โอ้ ทำไมกับข้าววันนี้เยอะจังเลยคะแม่
ลองชิมดูก่อนไหมลูก
ค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อร่อยมากเลยค่ะแม่ กับข้าวฝีมือแม่เนี่ยอร่อยที่สุดเลยอ่ะ มาได้ไงอ่ะ
คุณน้าครับ ผมรู้นะครับ ว่าคุณน้าต้องการค่าสินสอด1 ล้านบาท แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมยังหาไม่ได้หรอกครับ แต่ผมสัญญาได้นะครับ ว่าผม จะดูแลลูกสาวคุณน้าให้ดีที่สุด
แล้วเธอมีอะไรประกัน ว่าเธอจะดูแลให้ความสุขลูกสาวของฉันได้น่ะ
ผมเอาชีวิตผมเป็นประกันได้เลยครับ ผมคิดว่า ผมสามารถดูแลเมยได้เพราะว่าผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเมยเลย เมยเขาเป็นคน กลัวสัตว์มากโดยเฉพาะแมว กลัวความมืด เวลาจะนอนนะครับต้องเปิดไฟนอนตลอดเลยผมก็ต้องชินที่จะเปิดไฟนอนกับเมยได้ แล้วก็อีกอย่างอ่ะเมยเขาไม่ชอบกินเนื้อเลยเขากินแต่ผักครับอันนี้ผมว่าเลี้ยงสบายเลย เมยเขาเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายเขาไม่อยากมีกฎเกณฑ์ใดๆไม่ชอบถูกบังคับ มีทางเลือกเป็นของตัวเอง ผมหวังว่า คุณน้า จะยอมรับในตัวผมได้นะครับ
ฉันน่ะไม่ต้องการฟังคนที่ดีแต่พูดแต่ฉัน ดูที่การกระทำของคนมากกว่า อ่ะ เธอลองไปทำกับข้าวให้ฉันดูสิ
ครับ
กับข้าววันนี้น่ะ ไม่ใช่ฝีมือแม่หรอกนะ <laughs> นู่น เป็นฝีมือของว่าที่สามีในอนาคตของเธอจ้ะ มาทานข้าวกันเถอะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ครับ ผมเอาตัวนี้แหละครับ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
3,100 บาทค่ะ
โอเคครับงั้นผมสแกนจ่ายนะครับ
เอาตัวนี้ด้วยครับ
จะจ่ายรวมหรือว่าจ่ายแยกดีคะ
จ่ายรวมกันเลยครับ เดี๋ยวกูจ่ายเอง แน็กเดี๋ยวกูขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
งั้น ผมสแกนจ่ายทั้งสองตัวเลยนะครับ
ค่ะ เป็น 6,200 บาทค่ะ
เรียบร้อยครับ
แน็ก กูบอกแล้วไงเดี๋ยวกูจ่ายเอง
ไม่เป็นไรอะกูจ่ายไปแล้ว
งั้นเอาไว้ตอนเย็นกูเลี้ยงข้าวมึงแทนแล้วกัน
เออ เฮ้ย
เอ้าแน็ก
นี่มึงมาทำอะไรแถวนี้วะ
กูมาคุยงานที่บริษัทอะว่าจะไปซื้อของสักหน่อยไปด้วยกันดิไป
ไม่ฮะกูซื้อมาแล้ว
อ้าว
มึงไปเดินเองเลย
เฮ้ยแน็กไหนๆมึงก็มาแล้วเนี่ยไปช่วยกูซื้อแว่นหน่อย
แต่กูมีงานที่บริษัทอยู่อะกูต้องเข้าไปเคลียร์ ไปก่อนนะมึง
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว กูไปส่งไอ้โบ๊ทเองงั้นไว้ตอนเย็นเจอกันแล้วกันเดี๋ยวกูโทรหา
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
ร้านไหนวะ
The One Optic เว้ยร้านนี้กูซื้อประจำบริการโคตรดีแว่นโคตรคุณภาพ
พี่ครับ น้ำตาลนี่เท่าไหร่นะ
ตัวนี้5,800 บาทครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
รับได้ครับ
มึงเอาไหน
อันนี้
อ๋อ ผมเอาอันนี้นะครับเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้5,000 บาทถ้วนครับ
ครับสแกนจ่ายนะครับผม
โอเคครับยูโฟนั่นเลย
จ่ายเขาไปเลย
เฮ้ย จะให้มึงจ่ายก่อนได้ไงวะเดี๋ยวกูจ่ายเอง
เฮ้ยจ่ายก่อนจ่ายหลังอ่ะมันก็เหมือนกันแหละ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวกูจ่ายเอง เฮ้ยโบ๊ท พอดีแบตหมดอ่ะ
เอองั้นผมกูจ่ายให้ก่อน ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะครับ
10,800 บาทถ้วนครับ
18,000นะครับ
ครับผม
1,800โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับเข้าแล้วครับนี่ครับแว่นครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยมึงขอบคุณมากนะเว้ยงั้นเดี๋ยวคืนนี้เราไปกินเหล้ากันเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
โอเคโอเคไป
มึงอยากกินอะไรเพิ่มวะ
ร้านนี้ดีนะเว้ย
สวยไหมอะ
เครื่องดื่มเยอะมาก
พวกมึง กินกันให้เต็มที่เลยนะเว้ยไม่ต้องเกรงใจ แน็กโบ๊ทเราสั่งกับข้าวเพิ่มหน่อยไหม
แต่กับข้าวที่โต๊ะก็เต็มโต๊ะเลยนะ
อืมเฮ้ยทุกคนยกหน่อยเว้ย
เฮ้ย พวกมึงกินกันก่อนเลยนะเว้ยเดี๋ยวกูขอไปคุยธุระก่อน สมมติ ฮัลโหลครับผู้จัดการ อ๋อได้ครับได้ โบ๊ท ตามมานี่หน่อย
ได้เลยปะ
ได้ครับผู้จัดการ ให้ผมกับโบ๊ททำงานผู้จัดการวางใจได้เลยนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ โบ๊ทโปรเจกต์ที่เราไปคุยเมื่อวานอ่ะเราต้องกลับไปคุยใหม่นะเว้ย
ได้ดิไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ไป
เฮ้ยพวกมึง สั่งให้เต็มที่เลยนะเว้ย ถ้ากินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านยังไงวันนี้เราก็ไม่ได้จ่ายตังค์อยู่แล้ว
อ้าว ไหนมึงบอกเล่าเมื่อนี้มึงจะเป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอ แล้วจะให้เขาจ่ายได้ยังไง
กูจะบอกอะไรให้นะมอส พวกมันสองคนรวยจะตายแถมโง่อีกด้วย เวลากูไปกินข้าวกับมันทีไรนะมันจ่ายให้กูตลอดยังไงมันสองคนก็ต้องจ่ายอยู่แล้วเชื่อกูดิ อ้าวแน็กโบ๊ทมาแล้วเหรอวะ มานั่งดื่มต่อกัน
พวกมึงดื่มกันเลย กูขอพักแป๊บนึงอะกูเมาแล้ว
ฮะ ทำไมวันนี้เมาเร็วจังวะ มาพวกมึงชนแก้ว เฮ้ยงั้นกูขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูมา
ขออนุญาตเช็คบิลค่ะ
นี่ยังกินไม่เสร็จเลยใครสั่งให้เช็คบิล
ก็ผู้ชายเสื้อสีกรมเมื่อกี้ไงคะ เขาบอกว่ากินเสร็จแล้วให้มาเช็คบิลได้เลย
ก็ได้เท่าไหร่
6,600 บาทค่ะ
อ้าวแน็กไหนมาชิงจ่ายก่อนล่ะไหนบินนี้บอกให้กูจ่ายไง
บิลนี้พี่แน็กยังไม่ได้จ่าย งั้นบิลเนี้ยมึงจ่ายแล้วกัน
ได้ไม่มีปัญหา ขอสแกนจ่ายครับ
ได้ค่ะ
เออคือพอดีแบตกูหมดอ่ะ
อ่ะ power bank
กูไม่มีสายชาร์จ
นี่สายชาร์จ
สายชาร์จมาคนละรู
อ่ะ มันก็คงมีสักรูมั้ง ที่เสียบเข้าได้อะ ไอ้โก มึงคิดว่ากูสองคนโง่เหรอ
ไม่โง่
แล้วมึงคิดว่าพวกกูสองคนติดเงินมึงเหรอ
ไม่ติดนะ
แต่ทำไมมึงทำเหมือนว่ากูสองคนติดเงินมึงเลยวะ จำไว้นะโก มึงอย่ามองความดีที่คนอื่นทำกับมึงอะ ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาควรทำ
จริงๆพวกเราสองคนก็ไม่ได้มีเงินเยอะหรอกนะ แต่พวกเราแค่เห็นว่ามิตรภาพมันสำคัญกว่าเงินทอง คิดดีๆแล้วกัน
เฮ้ยกูขอโทษเดี๋ยวมื้อนี้กูจ่ายเองก็ได้ มึงจ่ายก็ถูกต้องแล้วแหละ และที่ผ่านมา ถือว่ากูทำบุญก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณแน็กสวัสดีค่ะ
เปิดห้อง VIP ผมหนึ่งห้องดิ
ได้ค่ะ แต่ทำไมวันนี้คุณแน็กแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
พอดีว่าผมกับเพื่อนไปแคมปิ้งมานะ
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
น้อง เอาห้อง VIP ห้องหนึ่งขอห้องใหญ่ๆนะ
ได้ค่ะ
เออแน็กวันนี้เราจะกินอะไรดีวะ
จะกินอะไรก็สั่งเลย
อ้าวแน็ก ไม่ได้เจอกันนานนะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย คุณภาพชีวิตไม่ดีขึ้นบ้างเลยเหรอ
ผมก็ใช้ชีวิตของผมแบบนี้ ทำไมอ่ะ
สบาย ใครเหรอ
ก็แค่แฟนเก่า
อันนี้แฟนเก่าคุณเหรอ สภาพอย่าง ก่อสร้างเพิ่งเลิกงานมา แต่งตัวแบบเนี้ยจะมีปัญญาจ่ายเหรอวะ งั้นเอางี้เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็แค่มาสังสรรค์เล็กๆน้อยๆ
ที่รัก คนสมัยนี้ก็แปลกเนาะ จนแล้วยังทำตัวอวดรวยอีกอะ ที่รักจะไปเลี้ยงเขาได้ยังไงล่ะเดี๋ยวเขาก็เสียหน้าหมดหรอก
พูดได้ใจยังไงที่รัก พนักงาน น้อง เอาเหล้าที่แพงที่สุดในร้านมาหน่อย
ได้ค่ะทางร้านเรามีชิวัสนะคะ
เอามา2 ขวดส่งให้ที่ห้องด้วย เหล้าแพงแบบนี้ มึงคงไม่มีปัญญาซื้อดื่มหรอกมั้ง
งั้นผมก็เอา2 ขวดเหมือนกันครับ
ค่ะ
ที่นี่อ่ะมีไวน์ที่แพงที่สุดด้วย น้อง ไวน์ปี82มีอยู่ไหม
มีค่ะ
เอามา2 ขวด
งั้นเอาเหมือนกันเลยครับ
ค่ะ
แน็ก นี่แกคิดจะแข่งกับแฟนฉันเหรอ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วถ้าคิดเงินออกมา แกจะทำยังไง อ๋อ เราไม่ใช่ว่า ขอคืนเครื่องดื่มทั้งหมดเพราะไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ
น้องเอาเหล้าที่แพงที่สุดมา5 ลัง พี่จะมาให้เพื่อนพี่ล้างมือเล่น
สุดยอดไปเลยเพื่อน
ค่ะ
งั้น ผมก็เหมือนกันครับ5 ลัง
ดี พอดีอ่ะ ผมเป็นคนชอบกินแล้วชอบจ่ายก่อน น้องเช็คบิลทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมด 452,000 บาทค่ะ จะชำระทางไหนดีคะ
รูดบัตรครับ ถ้าไม่มีเงิน ยืมกูก่อนก็ได้นะ หรือจะขายขี้หน้าคนอื่นเขาเอา
แล้วโต๊ะของผมล่ะครับเท่าไหร่
เท่ากันค่ะ 452,000 บาทค่ะ
งั้น คุณช่วย แถมผลไม้ชุดใหญ่ให้โต๊ะเขาด้วยนะ
ได้ค่ะเจ้านาย
แล้วก็ ทำบัตร VIP ให้ผู้หญิงคนนี้ด้วย เขาเป็นลูกค้าคนพิเศษของเรา เราต้องมีส่วนลดให้เขา
ค่ะ
ชบา ผมต้องขอบคุณคุณนะ ที่ทิ้งผมไปในวันนั้นนะ แล้วก็ ต้องขอบคุณคุณในวันนี้ด้วย ที่คุณพาสามีใหม่ของคุณ มาอุดหนุนร้านของเรา ตั้ง400,000 กว่าบาทเนี่ย ขอบคุณมากนะครับเฮีย
ทางนี้ค่ะคุณลูกค้า